ไม่รู้
สวัสดีครับวันนี้ผมมิสเตอร์บีทแคตติ้งวันนี้ผมจะมาทำคลิป vlog หรือ vlog
วอล์ก
นะฮะ กับเพื่อนของผมใครครับ
ไม่รู้
ก็ดูหน้ามันก็อาจจะรู้นั่นแหละมันคือบักช็อตกันไก
ไม่ มีใครรู้หรอก
ใช่ใช่ไม่มีก็ได้ คิดยังไงกับการขึ้นสะพานที่เราก็ขึ้นมาบ่อยแล้ว
ร้อนมาก
ร้อนมากสะพานที่เราโคตรร้อนเลย
เออ
ไม่กลัวเสียงไกลไม่เข้าอ่ะ
มันไม่เข้าหรอก
อ๋อเหรองั้นก็ถอดแม่ง
ต้องถอดไมค์ออก
ถอดออกแล้วกัน
ถ้าจะเอาเสียงด้วยนะ
มาไม่รู้แม่งจะบั๊กหรือเปล่านะ เพราะว่ามันหมุนกลับจอแล้วไงเมื่อกี้หมุนแบบ360เลย
ไม่หรอก
เดินกลับบ้าน ชิวๆ แต่ว่าร้อนนะแต่ตอนนี้ก็เข้าที่ลมแล้วล่ะ
ไม่ชิวว่ามันร้อน
<laughs> ใครมองกล้องหน่อยดิ
โย่
<laughs> เดี๋ยวตอนขึ้นรอขึ้นสะพานเดี๋ยวกายแอคหล่อหน่อยนะเพื่อนนะ
ไม่เว้ย
ทำไมวะ
แอคหล่อยังไงวะ
แล้วก็มามองกล้องแล้วทำหน้ารอ
หน้ารอ
หน้ารอ
ทำไม่เป็น
ถ้าไม่เป็นก็ไม่เป็นวะ
ไม่เคยออกกล้องนี้
จริงอะ คลิปไปวิ่งไง
ที่ไปวิ่งก็ไม่เห็นหน้า
<laughs> ถ้าหากคนที่ดูอยู่นะฮะ ไปเม้นช่อง่
นี
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนครับเพื่อน
แปะ เฮ้ย แปะว่ะ
ยกนิ้วกลางด้วย
แปะ มันถ่าย vlog
พี่แปะพี่แปะ
ถ่ายอะไร
ถ่าย vlog ไง
กูจะไปทางนู้นหยุด
อ๋อคุณนึกว่ามันจะรัดแถวโอ้ ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่แล้วก็นะไปเม้นกดดันในช่องช็อตกันไหมนะว่า พี่กายครับ collab กับมิสเตอร์บีนหน่อยค่ะ นะ <laughs> ไปกดดันมันฮะ
ร้อนที่หายเลยครับ
อย่าซูมไปหาดวงอาทิตย์เดี๋ยวเลนเสีย <laughs> เจอ FC กาย เมื่อคลิปที่แล้วไม่ใช่คลิปที่แล้วคลิปที่ทำ fail ไปแล้ว
เออ
เป็นเดินมาข้างหลังนี่มันพี่กายนี่หว่า
ไม่ร้อนที่หาย
หวังว่ามันจะไม่บั๊กนะเพราะว่าเคยอัดไปครั้งนึงแล้วมันก็บั๊ก
ใช่
เสียงไม่ตรงตามภาพ ช่วงออกหน้าประตูโรงเรียนแหละ
ก็ตัดเอา
ตัดเอา ไม่น่าบอกเลยว่ามีภาพหลุดกายด้วยนี่กายไม่กล้าหันมาทางกล้องเลยวะ
ร้อนเนี่ยสัตว์หันไปไม่ได้เนี่ยไม่เสียงแต่กูจะหันหลัง
<laughs> เป็น VLOG ที่ถ่ายคนอื่นนะไม่ได้ถ่ายตัวเอง จะเห็นได้ว่า เต็มสะพานเลย
หน้าไม่ ได้เต็มสะพานนะเต็มทางขึ้นมากกว่า
<laughs> เต็มตรงทางขึ้นเนี่ยแหละก็จะได้ขึ้น
มันไปอัดตรงทางขึ้นบ่
พอขึ้นบนแถวสะพานได้ก็ชิว
แต่วันนี้ก็เร็วกว่าเดิมอยู่
มีตั้งสองโรงเรียนเนาะ เอาพอหันมาถึงกล้องปุ๊บแม่งหันหน้าหนีอะไรวะ
เอามาตอบไง
<laughs> นี่มันคล้ายๆช็อตคลิปก่อนที่มันเสียไปเลยนี่หว่า หันมาแบบหล่อๆหน้าเต็มกล้องอ่ะ
เนี่ย
<laughs> ถ้าใครยังไม่รู้นะว่า ไอ้ที่คลิปเสียนี่คืออะไรเพราะว่าเคยถ่ายมาแล้วรอบนึงแต่ว่ามันบั๊กนั่นแหละ
คนถ่ายกากไง
ไอ้สัตว์ก็เขายังไม่เซียนไง
คนถ่ายกระโปรงไง
ใช่คนที่โดนถ่ายก็กระโปงเหมือนกัน
ไม่เว้ยคนโดนถ่ายยังเทพ
จริงอ่ะ แล้วมันก็ไปแง่กันข้างบนทางขึ้นนะฮะ แง่กัน ร้านค้าของกิน นี่คือโรงเรียนคำแสนนะฮะ
ถ่ายครูถ่ายครู
ถ่ายครู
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 ตรงนี้คือครูคุณ
ร้านขายของกินเต็มเลย
ดูเหมือนมันบางๆกว่าทุกวัน
ถ้าเกิดเราแวะไปซื้อของกินเนี่ย
ไม่ต่อยาว
ได้ต่อใหม่แน่
หันไปกลับไปหมด
ที่จริงอยากถ่ายฝั่งร้านนะแต่ว่าเด็กมันเปิดหวอเพื่อนกูก็เลยต้องหันกล้องหนีอ่ะ
เฮ้ยยังไงพี่มาร์คห้าเวน
เฮ้ยตอนวันนั้นเป็นบักวุฒไงวันนี้เปลี่ยนคนแล้วอ่ะ
แม่วันนี้มันจะอยู่ทั้งแบบทั้งอาทิตย์เลยเพราะมันโดนทำโทษ
อ๋อ เฮ้ยบอกมันยิ้มใส่กล้องเหรอแต่มันก็จะหันหน้าหนีเลย เจสยิ้มกล้องหน่อยเจส
สองนิ้ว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 
สองนิ้วสองนิ้ว
สองนิ้วสองนิ้ว
สองนิ้ว
เฮ้ยสองนิ้วดิ
นิ้วกลางก็ได้
เฮ้ยสองนิ้วดิกูรู้มึงอยากยกเพื่อน
<laughs> นิ้วกลางก็ได้
ห้าเวนไปแล้วเวน
<laughs>
อยากได้อีก
นี่คือรอดอที่ถูกทำโทษนะฮะ นี่คือตอนขึ้นสะพาน มุมกล้องเฮี้ยมากไม่กล้ายกสูงเดี๋ยวมันตก อ่ะยกแค่นี้แหละมาที่เหลือก็ขึ้นต่อ ดูตากระเป๋าปากกายไว้แล้วกันเฟอร์รารี่ กระเป๋าที่แสดงถึงความรวย รวยแต่เขือ
ด้วยแต่เสือ
<laughs>
นี่คืออะไรของมัน เฮ้ยโล่งนะเว้ย
Yes ขึ้นมาชิวๆมาดูวิวข้างทางกันเถอะ จะเห็นได้ถึงการจราจร
จอน
จอดเนี่ยไหม <laughs> เสียงก็เฟลด้วย การจราจร
อันนั้นคือคนแบบ อยากแหกกฎรอข้ามไปข้างล่าง
เออใช่พวกเลว <laughs> ใจเย็นนะ
เดี๋ยวเขาดูคลิปมึงโดนนะมึง
<laughs> ขอโทษครับ
จะโดน
โอ้หัวกายส่องสว่างว่ะ
ใช่
เออ พระอาทิตย์มันส่องไงหัวกายก็เลยเหลี่ยมม่งๆเลย
มันเรืองแสงได้ไงเพื่อน
เออ หัวเหลี่ยมม่งๆเลย และนี่ก็คือฝั่งโรงเรียนประถมที่แม่งเยอะชิบหาย
หลากหลายสี กีฬาสีช่วยกัน
<laughs> กีฬาสีเด็กไง คิดถึงไหมไง
ฮะ
สมัยนั้น
เอออยากกลับมาโรงเรียนนี่ ตอนกูอยู่ไม่ดีขนาดนี้
<laughs> และนี่คือความรกของหลังคานะฮะ
นี่
มันก็ต้องลงบันไดที่เสี่ยงตาย ดูหัวบักกายที่เหลี่ยมม่งๆเอาไว้นะฮะ มันก็ไม่เหลี่ยมขนาดนั้นหรอก
หัวร้อน
ดูหน้ามันแบบ Full HD เพราะไม่รู้จะถ่ายอะไร แล้วก็เจอตำรวจกำลังถ่ายรูปแล้วเราก็ถ่ายตำรวจใกล้ด้วยดิ เมื่อกี้ตำรวจถ่ายเราเราก็ถ่ายตำรวจแม่ง
ดูนี่สิฮะ
<laughs> ดูนี่สิฮะตำรวจกำลังถ่ายเราแต่ว่าเขาหันไปแล้ว
เดินมาเบานะ คะแนนมันแล้ว ว้าวสุดยอดไปเลย
ว้าวสุดยอดไปเลย เอาละเราก็เดินมาหมดสะพานแล้วก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยก็ อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปด้วยฮะก็เจอกันคลิปหน้าครับกายปิดคลิป
โดยครับ
แน่
An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have?